안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีกับ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ไอโมกลับมาอัดคลิปแล้ว <laughs> เป็นคลิปที่ สโลสเลมากนะคะ วันนี้ มีเขาเรียกอะไรนะ สินค้าที่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ก็ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่า แพ็กเกจจิ้งที่เปลี่ยนไปใหม่ สินค้ายังคุณภาพเดิมไหม และก็ดีกว่าเดิมไหม สินค้านะคะ ดีกว่าเดิม แล้วก็ มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เราจะมาดูสินค้ากันนะคะ โอเค มาดูกันว่าสินค้าตัวเดิมที่ ไอโมเคยรีวิวไปให้เพื่อนๆดู มันยังจะโอเคไหม หลายๆคนนะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะยังจำได้ก็คือ GLUTA SWEETY OF HEART ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนให้กับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่กินแล้วหน้าอกหน้าใจขยาย มีอกสวย อกขาว อกนูนที่แบบ ผู้ชายเห็นเป็นต้องแบบว้าวนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น แพคเกจจิ้งเดิมนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาให้ดูแพคเกจจิ้งตัวใหม่ของสินค้าตัวนี้ แพคเกจจิ้งขวดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือ เปลี่ยนให้ทานง่ายขึ้น ด้วยแคปซูลตัวนี้นะคะ แถมจากที่มีฮอร์โมนเพียงแค่สามเท่านะคะ เปลี่ยนเพิ่มปริมาณเป็นห้าเท่า โอเค เรามาดูตัวตัวกินสำหรับเพิ่มขยายอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น GLUTA SWEETY นะคะ L-GLUTA เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิกรัม ตัวนี้เห็นไหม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  โอเคนะคะ ตัวนี้จะเป็น เจลครีมนะคะ ทาใช้ขยายทรวงอกนะคะ ทำให้อกขยาย นอกจากจะกินฮอร์โมนเพิ่มขนาดอกแล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะแบบมีอาการเขาเรียกอะไรนะ คัดคัดอกนะคะ หรือว่าคันคันแน่นๆ หรือว่าแล้วว่า เส้นเลือดขึ้น เพราะว่าอกมันขยายมากขึ้น เส้นเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ทาให้อกขาว แล้วก็ยังเพิ่มปริมาณการขยายของอกนะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวที่ ช่วย ให้ ฮอร์โมนที่กินเข้าไปนะคะ ยังจะมีกูต้านะคะ คือกินไปบำรุงข้างในให้มันแบบข้างในออกมา ข้างนอกนะคะ ตัวผิวพรรณตัวหนังหุ้มเต้านมของเราเนี่ย ก็ยังต้องขยายด้วย ตัวสุดท้าย จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายของเราจะเป็น สบู่ขยายเต้านม คือแพ็กเกจจิ้ง <laughs> คือก็ไม่เข้าใจเจ้าของแบรนด์เหมือนกันนะ คืออาจจะนะให้เขารู้กันไปเลยว่าสบู่ตัวนี้ใช้กับหน้าอกอย่างเดียว โอเค ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มขยายแล้วก็ทำให้ขาว คือตัวนี้จะเน้นๆเลยคือขยายอก แล้วก็ทำให้อกใหญ่ แล้วก็ทำให้อกขาวนะคะ ตัวนี้ใช้ ใช้ไม่ยาก คือ อาบน้ำอาบเฉพาะที่อาบเฉพาะอก เงี้ยค่ะ ถูถูถู แล้วก็ทิ้งไว้สามนาทีค่อยล้างออก มันจะทำให้อกตึง อกพอพอทำให้อกตึงปุ๊บอกก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะทำให้อกไม่เสียทรงทำให้อกยังสวยเหมือนเดิม อืม โอเค ตัวนี้นะคะทานก่อนนอนสำหรับไอโมนะคะไอโมทานกับนมจืดวันละสองแคปซูล ทานเหมือนเดิมกับตัวนี้เลยคือวันละสองเม็ด อันนี้ก็ทานสองแคปซูล ทานกับนมจืดนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนจะชอบนมตัวไหนนะคะ ส่วนไอโมเป็นคนชอบทานนมจืดเป็นคนทาน รสหวานไม่ได้ ที่นี่นะคะ ที่เกาหลีก็จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ นมจืดของเขาจะ ฮอร์โมนเยอะมากๆ แล้วมันก็เลยทำให้ไอโมนี่คือเห็นผลเร็วมากๆนะ อืม หกกระปุก หกชุดนะคะ คือมันเยอะ เมื่อกี้ทะคือเดี๋ยวนี้ทานง่ายไง ทานง่ายก็ เข้าปาก ดื่มนม คลิปนี้ยาวนิดนึง <laughs> ไม่ได้อ่านให้เพื่อนๆนานแล้วก็อาจจะทักทายนิดนึงนะคะ สดชื่น เบย <laughs> โอเคค่ะ ในเมื่อเราทานตัวฮอร์โมนเข้าไปแล้วนะคะ เราก็อย่าลืม GLUTA SWEETY แอล GLUTA นะคะ เจลครีมของเราตัวนี้ วิธีใช้ง่ายมากๆ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย โมมัน ดันทรงหรือเปล่า อ่า คือเหมือนกับว่าจะเคยรีวิวชุดชั้นในไปให้ดูแล้วนะคะ ว่าไม่ดันโอเคนะ ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าดันหรือไม่ดัน คือคนเราอ่ะถ้าเกิดว่าปลดสายชุดชั้นในลงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ อ่า ปลดสายชุดชั้นในลง อกก็จะตกหรือว่าอกจะหย่อนอ่ะ เออ แต่ว่านี่ไม่ตกไงไม่หย่อนเกาะอกก็ไม่ใช่ว่าแน่นนะคะเกาะอกก็หลวมๆ เห็นไหม หลวมๆนะคะ คือใส่แน่นมากก็ไม่ดี มัน มันเขาเรียกนะ มันอึดอัดไง โอเค ส่วนตัวนี้นะคะ ใช้ง่าย หอมสตรอเบอรี่มาก เอ้ย นึกว่าขนม <laughs> โอเคนะคะ ต้วย เอ้ย ต้วย เอ้ย ไม่ใช่สิ จิ้มลงไป คว้านขึ้นมาให้มันได้ขนาดที่ตัวเองอยากใช้อยากทา ละเลงค่ะ ลงไปเลย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ใครหลายคนที่เคยรู้จักจะแบบ เฮ้ย ไม่จริง โมมันเป็นคนไม่มีอกค่ะ เป็นคนสูงตัวโต แต่เป็นคนหน้าอกเล็กมาก ทาบริเวณนี้แหละค่ะ ทาเข้าไป ทาเข้าไป ดึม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  <laughs> เล่นนิดนึงนะคะ เอ๊ะ ดึงนิดนึงนะคะ คือไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวภาพที่มันไม่สุภาพ ไม่สุภาพเนี่ย มันออกไปแล้วมันจะเกิดเป็นประมาณว่า อนาจารหรือเปล่า เออ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่า นิดนึง เออฮะ จับนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวแบบเสื้อมันเลื่อนหลุดลงไปแล้วแบบ ผ้าบาน ดอกไม้โผล่ <laughs> ก็ไม่ใช่ จับนิดนึงนะคะ จับแบบ คือเราทาไปเนี่ย ไม่ได้ทาแบบแค่เนินนะ คือทาแล้วแบบ คว้าน ทาคว้านยก คว้านยก ทาคว้านยก คว้านยก ทาไปนะคะ คือทาไปมันจะไม่ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรหรอก มันจะได้แค่กลิ่นหอมๆ แต่ว่าผลมันจะตามมาโดยการที่แบบ เออ อกก็จะใหญ่ขึ้นไง อ่าฮะ อกใหญ่ขึ้น อกขยายขึ้น ขาวขึ้น เฮ้ย ทำไมอกขาวจังเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนมันไม่ได้มีอกขาวมาตั้งแต่เกิด อืม โอเคนะคะ วันนี้ก็ ตายจะสิบนาทีแล้ว แม่ค้ายังไม่ทันอะไรยังไงเลย หน้าอกหน้าใจ สามสิบหก เบาๆ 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 ไม่ทำนะคะ จริงๆ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะ มารีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ มาบอกว่าแม่ค้าทานจริง ขายจริง แล้วก็ สินค้าตัวนี้นะคะ มีเลขที่แจ้งจดทะเบียนแล้วเรียบร้อยด้วย โอเค ฟินฟินนะคะว่าไม่ได้เอาของเฮ้ย no name หรือว่าไม่ได้เอาของที่แบบไม่ปลอดภัยมาขายให้ โอเคนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะคะสำหรับเซ็ต GLUTA SWEETY ตัวนี้นะคะชุดเซ็ตขยายนมนะคะ เห็นผลตั้งแต่ ชุดแรกที่ใช้ เอ้าหยิบผิดอยู่ไหนล่ะ เห็นผลตั้งแต่ชุดแรกที่ใช้ที่กินนะคะ อ่าส่วนจะเห็นผลช้าหรือเห็นผลเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนของแต่ละคนที่มีในร่างกายด้วยนะจ๊ะ อยากให้แฟนรักแฟนหลงนะจ๊ะก็ ติดต่อสอบถาม ความสวยที่ กินบำรุงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคงทนและก็ยาวนานนะจ๊ะ บาย